ท่านผู้ชมฮะมีข่าวหนึ่งที่อยากจะมาแชร์กันนะฮะคือเอาเส้นใยที่ผ้าไทยทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมส่งเสริมไประดับโลกเป็นแฟชั่นระดับโลกนะครับท่านผู้ชมฮะโดยนายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนพาเส้นใยธรรมชาติไปสู่เวทีแฟชั่นระดับโลกครับท่านผู้ชม
ค่ะ อืม ว้าว
กับโครงการนี้ฮะ Future Fashion สองพันยี่สิบห้า อันนี้ส่งเสริมกันเต็มตัวเลยนะฮะเน้นไปที่นวัตกรรมและความยั่งยืนเต็มสูตรนะฮะคอนเซปต์ของงานเนี่ยคือการจับมือกันระหว่างสายแฟชั่นสายผ้าแล้วก็สายชุมชนด้วยนะครับตั้งแต่ผู้บริหารผู้เชี่ยวชาญไปจนถึงดีไซเนอร์ระดับท็อปอ่ะยกตัวอย่างนะเจ้าของแบรนด์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Issue อย่างเงี้ย
อืม
มีกองบรรณาธิการ Vogue Thailand อย่างเงี้ยเขาก็มาร่วมแชร์ไอเดียสุดล้ำนะฮะเพื่อที่จะขับเคลื่อนผ้าไทยให้ใส่แล้วยังไงมันดูสนุกแล้วก็เป็นแฟชั่นและขายได้จริงด้วยนะฮะซึ่งท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยท่านฝากแรงใจไปยังผู้ประกอบการคนไทยทุกคนบอกว่าอย่าหยุดพัฒนานะ
โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันผ้าไทยให้โกอินเตอร์ไปด้วยกันนะครับ
อา ค่ะ